สวัสดีครับผมเก่งราชบุรีนะครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการส่งคิวนะครับ โดยปกติทั่วๆไปผมไม่รู้นะเขา ปกติพวกท่านๆน่ะ จะส่งคิวในลักษณะแบบไหนเนี่ยผมไม่ทราบนะครับ แต่ในส่วนของผมเนี่ยการส่งคิวเนี่ย มันจะแบ่งเป็นสามหลักสามส่วนนะครับส่วนแรกคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี่คือมาจากหัวไหล่นะครับในการส่งคิว อ่า แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากข้อมือ แล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากข้อศอก โดยโดยข้อมือนะครับข้อมือกับข้อศอกเนี่ยส่วนใหญ่จะ ไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับในการส่งแรงในการส่งคิวใช้แค่บางช็อตนะครับที่จะเล่นแค่นั้นเองนะครับส่วน ข้อมือกับข้อศอกเนี่ยมันเป็นตัวเขาเรียกว่าบังคับนะครับบังคับไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้คิวเนี่ยส่ายไปส่ายมานะครับคือให้ให้ออกคิวตรงนะในเรื่องของข้อศอกจะให้ค่อย ในเรื่องของข้อศอกนะครับจะออกให้ให้ลักษณะคิวออกตรง ส่วนข้อมือเนี่ยจะตัว บังคับขาว นะครับถามว่าตัวบังคับขาวยังไงไอ้นี่เรื่องทฤษฎีผมบอกแค่ทฤษฎีก่อนนะครับเพราะว่าจะบังคับขาวยังไงเดี๋ยวผมจะไปบอกในเรื่องของการภาคปฏิบัตินะครับ เพราะว่ามันต้องให้เห็นภาพนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอ้ตัวเนี้ยคือข้อมือเนี่ยข้อมือนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะจะจะสำคัญมาก สำคัญยังไงนะครับเพราะว่าตัวข้อมือตัวจะสามารถเราสามารถที่ อ่าจะ เขาเรียกว่า ให้ลูกมีพลังนะครับหรือไม่มีพลังเนี่ยอยู่ที่ข้อมือซึ่งข้อมือเนี่ยมันก็จะไปสัมพันธ์กับการ ในเรื่องของตำแหน่งลูกขาวนะครับ ตำแหน่งลูกขาวยังไงนะครับตำแหน่งลูกขาวที่เราเคยคุยกันไว้คือหนึ่งเนี่ยตำแหน่งลูกขาวเนี่ยคือวงกลมรอบนอก นะครับแล้วส่วนที่สองคือวงกลมรอบในนะครับแล้วก็จุด center เอาเป็นว่าผมผมให้มองภาพง่ายๆนะครับ คือท่านเคยเห็นเข็มนาฬิกาเนาะ เข็มนาฬิกาก็จะคือมีเลขสิบสอง หนึ่ง สอง สามวนไปตามเข็มนาฬิกานะครับจุด center คือจุดกึ่งกลางของลูกนะครับอ่าวงกลมรอบนอกคืออะไรวงกลมรอบนอกคือ หนึ่งหัวคิวนะครับหนึ่งหัวคิวนี่คือวงกลมรอบนอก ส่วนครึ่งหัวคิวนะครับคือวงกลมรอบใน อ่าหนึ่งหัวคิวกับครึ่งหัวคิวต่างยังไง ต่างกันตรงที่ลูกขาวนะครับ ลูกขาวจะวิ่ง ไม่เท่ากัน นะครับ ถามว่าทำไมถึงวิ่งไม่เท่ากัน เพราะตำแหน่งที่เราแทงเนี่ยไม่เหมือนกัน ขาวจะวิ่งไม่เหมือนกันทั้งทั้งที่ออกน้ำหนัก เหมือนกัน นะครับสอง ในตำแหน่งลูกขาวเนี่ยมันจะก็มีจุดหนึ่งนาฬิกาสองนาฬิกาสามนาฬิกาสี่นาฬิกาห้านาฬิกาเนี่ยคือการหมุนของลูก วิธีที่เราแทงเนี่ยคือให้ลูกขาวมันหมุน หมุนแล้วได้อะไร อ่าหนึ่งเนี่ยหมุนแล้วได้อะไรหนึ่งเลยคือได้แน่ๆคือวิธีการบังคับคือการ control เช่นเราแทงจุดที่สิบสองนาฬิกาคุณเวลาแทงแทงเข้าชิ่งเนี่ยมันก็จะกลับมาโดยตรงตรงถ้าเราออกคิวตรงนะครับถ้าออกคิวไม่ตรงก็จะไปไหนไม่รู้อันนี้ผมยกตัวอย่างหนึ่งนาฬิกาสองนาฬิกาสามนาฬิกาสิเอาไปหัดแทงได้ก่อนนะครับเอาไปหัดแทงได้เลยครับแทงตามเข็มนาฬิกาหนึ่งหัวคิวกับสองหัวคิวอ่ะหนึ่งหัวคิวกับครึ่งหัวคิวเนี่ยวงกลมรอบนอกกับวงกลมรอบในเนี่ย ขาวจะวิ่งไม่เหมือนกัน นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยในเรื่องของทิศอ่าในเรื่องของปฏิบัตินะครับเอาไว้คลิปหน้าเราจะมาปฏิบัติกันนะครับว่า สิ่งที่ผมที่พูดเนี่ยจริงหรือไม่นะครับอ่าขอบคุณครับนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ